สวัสดีครับ ผมนายนิเทศเดชเดิม ปวช 3/1ช่างไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับ ผมนายพีรชัย ปลื้มอารมณ์ ปวช 3/1ช่างไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงศิริแสงหิรัญ ปวช 3/1แผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการชุดฝึกแขนกลครับ จะประกอบด้วย circuit breaker 1ตัว Power Supply 1ตัว DC Converter ตัวแปลงไฟ 1 ตัว แล้วก็ relay module 4 ทาง 2 ตัวครับ สั่งการด้วย Arduino ตัวชิ้นงานแขนกล จะเป็นระบบ กระบอกสูบ2ตัวครับ มาดูการทำงานของแขนกลครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ